จงต้อนรับการกลับมาของข้า
พี่เตะหน้าไวโอโชว์ผมหน่อยได้ไหม
ราศัตรูให้สิ้น
<laughs> เราเล่นเราเล่น มีแต่เมนมวยแบบมาเล่นนะ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
<coughs>
ลองชิมดิดู ขอเช็คระยะหน่อย
ทีมแม่งไปไหนวะพี่มันเบสผมมันเบสบัฟผมปะวะ
ลองชิมดิดู นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
อ๋อบักบักบัก อ๋อ มีพิกเตอร์เมื่อกี้เนี่ยมึง
ลอยไป
ไม่แต่ผมเรียบร้อยครับผมตายเต็มหมด
Blood.
มาว่ะไอ้สัสคุณใหญ่มาแล้ว
ขอเช็คระยะหน่อย
เอ้ย มันเยอะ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  ไปแล้ว
วิ่งเบาๆออกกำลังกายก่อนสู้สักหน่อย
An ally has been defeated.
ลุย
An enemy has been defeated.
มาป่ะไอ้สัตว์มึงก็ไปกันนะพี่อันนี้
You have defeated an enemy.
เฮ้ยไอ้สัตว์
Dragon and Slayer have appeared.
เราเอามังกรได้ไหม เรียกผมน้อยเราโลจัดเลยน่าจะเอาได้อยู่แหละ พี่ช่วยผมหน่อย <laughs> จะตายแล้ว ต้องมาตั้งไว้นะครับ มาแล้ว เฮ้ย
เลือดนักสู้ในตัวข้า
เย็นแม่โซโล่
Ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เป็นไง นี่ไงโซโล่ 2-0ไปแล้วนะครับสำหรับ NSR ราชามวยไทย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ไปไหนวะ
ลุยแล้วนะ
มึงเข้ามาในนี่กูใส่นะมาดิ เฮ้ยโดนขาดอันตีไอ้เหี้ย
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
มันไรแล้ว เดี๋ยวครับ
An enemy has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
โดนคนหยอก
ลองชิมดิดู
งับหนึ่งที เฮ้ย เฮ้ย
ลอย
เฮ้ย แม่ไม่ได้จิตใจ
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
บนไหวไหมเดี๋ยวไป เดี๋ยวผมกำลังมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันเดินห้ามยังไง เอาแม่งทีดิ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
มันฟิกเกอร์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 
Shut down.
โดนน็อกซะแล้ว
Ultimate.
เฮ้ย
Shut down.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
และอีดอก เอา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูกลับมาได้ไง
An ally has been defeated.
ตกใจเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แบบเดินไต่เลยเมื่อกี้นะ
นี่แค่บอบอ
You have defeated an enemy.
แม่งโหดจัด
ขอ
โจมตี
หน่อย
เย้
Nice assisting.
ลองชิมดิดู
ไม่ต้องทำอะไรแล้วเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมึงมา
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
น่าจะได้ล่าง
ถอย
มันน่าจะมาไม่ทัน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เกือบไม่ตายทีเนี้ยไม่งลง
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
วันนี้เกียรติเพื่อนรัก
An ally has been
เฮ้ยมันหลับ
ขอเช็คระยะหน่อย
defeated.
Nice assist.
โทษพี่โทษ
An enemy has been defeated.
ดาบแม่งแรงไปหน่อยเมื่อกี้นี้
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
โดดมาดิ โดดมาหากูดิมึงโดดมา
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
อืมเต็มคาเบ้เลย
ขอเช็คระยะหน่อย
อยู่กี่ตัววะน่ะ เล่นได้ปะวะในพวกมีวะ
ลองชิมดิดู
ไม่มี
มัน flicker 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 ไอไอนาตายา flick นะ เอา object นะพี่มาตีช่วยผมหน่อยเดี๋ยวมันมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
Enemy ultimate!
มันมาแล้วนะ
Your tower has been destroyed.
เลยปล่อย
ลองชิมดิดู
ที่อะไรวะสัส
ขอเช็คระยะหน่อย
มาดิกูกลัวมึงที่ไหนล่ะโดดมา
Ultimate!
โดดมาดิ
Double kill!
มึงโดดมาดิ
โอ๊ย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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
An ally has been
ป้อมเลนมังกรของเรา
มาดิ
defeated. Your team has destroyed a tower.
ถูก โจมตี
You have defeated an enemy.
ขอโทษขอโทษขอโทษอย่างแรง
เลนกลาง
Your tower has been
ไม่เป็นไร
ระวัง
นัก
ปล่อยมัน
ด้วย
สู้ตัวจริง
destroyed.
น่าจะแล้วแหละตอนแรกอะ
มาแล้ว
แต่เราได้ป้อมเรียบร้อย
An ally has been defeated.
เราได้ป้อมกลางมา เป็นที่อะไรสักบ้านช่องไม่กลับมาดิ มาดิ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ ลองชิมดิดู
ลุยเลย Please die.
อยู่ในนี้ป่ะทีเนี่ย ไปแล้ว
Dragon and Slayer have evolved.
An ally has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โดนซอยโดนซอย โดนซอยยับเลย
ขอเช็คระยะหน่อย
ดี
Breakthrough! ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาแล้ว
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ระวัง Dark รวมตัวเตรียมบวก
อยู่ dark ว่าวะ น่าจะเอา dark อยู่อะไม่มี
โจมตี
ผมมีพานี่เดียวเอาทันหรอไปนู่นนะด้านล่างก่อน
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
อยากเป็นที่
เอ้า
เฮ้ย ฟิกเกอร์วะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถอย
ดอกไม่ไหนดูดอกเหี้ย
Back. Ultimate. Enemy double kill.
ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิมดิดู
ดอกไม่ติดกำแพงเปล่าวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ace.
เฮ้ย
Shut down.
ได้ฮะจะเตะ การล้วงคองูเห่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
ผมไปหาดันเลนกับเวเลสดีกว่าน่าจะสู้มันสบายอยู่
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
พี่ไปมากับผมนะน่าจะเอาดาร์กอยู่เพื่อนมันคนอยู่เนี่ยมาแล้ว
ขอเช็คระยะหน่อย
เป็นที่
Dark Slayer has been defeated.
โอ้
มันจะตายแล้วพี่
Shut down. An enemy has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ยืนซิกแซก กับน้อง
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ด้านบนมีนะเดี๋ยวผมเคลียร์ล่าง ก่อน
Your team has destroyed a tower.
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สัก
Your team has destroyed a tower.
หน่อย
เอฟเยอะผ่านถอยไป
An ally has been
แทงเขานี่แหละ
ป่าน
defeated.
คือท่าไม้ตายของข้า
เยอะกว่า มาดิหน้าไหนไม่สนนะกูลำหมดอะไม่ว่าจะแทงแครี่กูใส่หมดมึงมาดิ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
มึงจะจูเฮียอะไรเฮ้ยแม่งตีแรง เอ๊ะ ถูกได้ถูกแล้วครับก่อน เรียกโลเ
ลองชิมดิดู
Holy Dragon has been defeated.
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
โอเค
โจมตี
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
พร้อมพร้อมพร้อม เอาไปเอาแดงผมเลยก็ได้ ผมไม่ได้ใช้ มามึงเดินมา ใครจะเป็นผู้โชคดีศพแรก เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
ไปแล้ว
เพื่อนไหนเพื่อนไหน
รอที่จะหักหน้านกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ใส่แม่งเลยละกันตอนนี้ไม่อยู่ไว้จังหวะนี้อะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
วะ สวย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
คือไอ้เหี้ย
ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
ขอโทษขอโทษ
ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
คือ
ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
ว่ะ
คนเราก็ต้องมีพลาดผิดพลาดกันบ้างแหละ
ใหญ่เลยงั้น
ผมออกอะไรดีวะแม่งผมแบบต้องไปนัวอยู่กลางวงไฟอะผมต้องออกอะไรดีวะ
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
เอ๊ะ มันหลงมาตัวนึงอะเอาได้ปะ กูใส่แม่ง
ตัวเดียวแน่เหรอ
An enemy has been defeated.
ช่วยด้วยช่วยด้วยออกแล้วออกแล้วพุ่มออกแล้วเอ้ยเอ้ยมัน วืดมันวืดมันวืดมันวืด
You have defeated an enemy.
สวย ที่ผมจะตาย เฮ้ยเราถอยมารอเอา dark ได้
Double kill.
จะ มาที่จะจบได้ป่ะ
ลองชิมดิดู
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เดเดโดดเก็บ สวย
skill ultimate
An enemy has been defeated.
ยังไม่พร้อม
จบเลยหรือเอา dark จบได้ปะ8 วิมามาผีแม่งเลยมา
โจมตี
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เพื่อนไทยเลย
Infinite Slayer
ต่อยแม่งดิเออไอ้ศาสตร์มา ดีไม่ทับ
An enemy has been defeated.
แค่นั้น ขอบคุณที่แบกครับ
Victory!